สวัสดีครับพบกับช่างเคจากร้านคลีนิคเครื่องดนตรีนะครับ วันนี้จะมาดูการถอด เข็มสปริงที่หักคาของ Soprano Sax นะครับตอนนี้ผมอยู่กับ Soprano Sax Selmer Super Action Series 2 นะครับ มันหักตรง octave นะครับหักตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับหักคาเลยครับ เดี๋ยวผมจะถอดเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องถอดคีย์ออกก่อนนะครับ เพื่อการทำงานที่สะดวกและง่ายขึ้นครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่าไอ้น็อตที่หักไอ้สปริงที่หักคาเนี่ยครับ มันจะออกยากหรือออกง่ายบางตัวก็ออกยากครับ เดี๋ยวลองใช้เครื่องมือคีมเป็นตัวดันออกนะครับ ออกง่ายครับ สบายเลยอย่างนี้ เสร็จแล้ว ออกแล้วครับ นี่ครับ เศษมัน เสร็จแล้วเดี๋ยวหาสปริง ไซส์เท่ากัน ดูไซส์นี้นะครับเบอร์ 0.60 มิลนะครับ
มันเล็กหรือใหญ่ไปเราก็จะลองมา เสียบดู
โอ้โห ใหญ่ไปครับ 0.6 ใหญ่ไปเราก็ ถอยมาเหลือ 0.5
0.5ไหนเนี่ย
0.5 รู้สึกว่า หลวมนิดนึง เอาเป็น 0.55 แล้วกัน
อันนี้คือ 0.55
พอดีเป๊ะเลยครับ ทีนี้ก็วัดระยะนะครับ ให้ปลายแหลม มาอยู่ตรงจุดเกี่ยวพอดีเลยครับเราจะไม่ให้ล้ำไปเยอะนะครับ ถ้าล้ำเยอะเดี๋ยวปลายแหลมมันจะออกไปเกินมากเกินไปนะครับมันจะเด้งไม่ดีครับต้องให้ปลายแหลมมันอยู่ตรงช่วงนี้พอดีเลย เมื่อวัดได้อย่างนี้แล้วก็ ตัดครับ ตีท้ายแบนนะครับ เอาตะไบมา ลบความคมตรง ที่เราตัด หน่อยนึง แล้วก็ลองทาบอีกทีหนึ่งครับเพื่อความชัวร์ เสร็จแล้ว เราก็ ประกอบกลับครับ สวยงามครับ เป๊ะมาก โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับจบไปแล้วครับการเปลี่ยนสปริงนะครับที่หักคาอยู่นะครับกับ Soprano Sax Selmer Super Action Series 2 นะครับ ก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับ ช่องร้านคลีนิคเครื่องดนตรี Musical Clinic นะครับสวัสดีครับ